สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่อง UncleDoung Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง วงดนตรีวงหนึ่ง นะครับ ชื่อว่าวง Rush วง Rush เป็นวงแนว Progressive Rock นะครับProgressive Rock จากประเทศแคนาดา มีสมาชิก 3 ท่านก็คือลุงอเล็กไลฟ์สัน นะครับมือกีตาร์แล้วก็คุณลุง Geddy Lee เป็นมือเบสคีย์บอร์ด synthesizer ต่างๆ แล้วก็คุณลุง Neil Peart เป็นมือกลองนะครับ ก็ก่อตั้งวงตั้งแต่ยุคปลายปลาย 60 นะครับ เป็นเพื่อนสมัยเรียนวิทยาลัยที่แคนาดา ก็คือ แรกๆเนี่ย แรกๆถูกโจมตีเยอะจากนักข่าวสายดนตรีต่างๆ บอกว่าโอ้เสียงร้องเนี่ย แหลมสูง ไปคล้ายๆกับคุณลุงโรเบิร์ตแพลนต์ของวง Led Zeppelin ซึ่งผมก็เคยเล่านิดๆแต่นิดๆช่วงที่ผมพูดถึงในคลิปของ Led Zeppelin เมื่อก่อน นะครับนานมากแล้ว คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ทันวง Rush มากนักหรอก เพราะว่า ช่วงที่วง เริ่มทำอัลบั้มเริ่ม ออกอัลบั้มเยอะๆเนี่ย ผมยังเด็กมากเลย เด็กแบบเด็ก เด็กมาก มันเกิดจากการที่ ผมไปฟังอัลบั้มชุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปแล้วกัน ซื้อเป็นเทปสมัยก่อน สมัยผมเรียนมหาลัยละ เริ่มเล่นดนตรีเป็นละ ชื่ออัลบั้มว่า Working Man นะครับ Working Man Working Man มันเป็นอัลบั้ม Tribute ให้วง Rush เป็นหน้าปก เดี๋ยวผมขึ้นมาตรงเนี้ยนะ เป็นรูปคน สีฟ้าๆครับ ยืนอยู่หลายๆคนเลย สมาชิกที่ทำในชุดนั้นนะมันเป็นคล้ายๆเหมือนอัลบั้ม tribute เนาะมันก็จะเป็น วงที่แบบรวมดาว รวมดาวหลายๆคนก็จะมีพวกไมค์พอร์ตนอย จอห์นเปตุชชี่ สตีฟมอสบิลลี่ชีแฮน แล้วก็สตูแฮมเป็นมือเบส หลักๆ หลาย ๆ เพลงในอัลบั้มนั้นนะครับ แต่ผมไม่ได้พูดถึงอัลบั้มนั้นหรอกก็คือ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมฟังเพลงของ Rush เป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้แม่งเจ๋งว่ะ เจ๋งมากนะครับ แต่ก็ผ่านไป จนหลายปีผ่านไป ผมก็ เริ่มทำงาน มีเงินเดือนอะไรเงี้ย เริ่มทำงานแล้วผมก็ไปเจอครับ ไปเจอนี้ ไปเจอ DVD ชุดนี้เข้าRush in Rio ก็คือเป็นคอนเสิร์ต ช่วงประมาณปี 2000 2000 ต้นๆอ่ะ 2003 นะครับ ก็ คือลั่นเลยจำได้ว่าลั่นมาจากร้าน อันนี้รู้สึกว่าได้มายังไงจำไม่ได้ละร้านไหนวะ บูมแมรงด้วยผมไม่แน่ใจ เนี่ย คือลั่นเพราะว่าปกมันสวยมากเลย ดูดิมันเป็นรูปมังกรนะ เห็นไหมครับ คือด้วยความที่ ผมรู้แล้วว่ามันเป็นแนว progressive แล้วก็ไม่เคยเก็บอัลบั้ม Rush สักชุดเลยมาก่อน แต่ผมก็ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงคือเราฟังจากไอ้อัลบั้ม Working Man อะเรารู้สึกว่า มันชอบจังเลย อยากรู้ว่ามันตอนเล่นสดมันเล่นยังไงว่ามันเป็นวง3ชิ้น คือโดยปกติครับถ้าเราดู วงดนตรีนะ ยิ่งระดับโลกเลยก็ได้ สมาชิก3คนเนี่ย แล้วแนว progressive เนี่ยคือโดยปกติมันจะมีรายละเอียด ชิ้นดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดลายเครื่องสายบ้าบอคอแตกอะไรก็ว่าไป นะครับ บางทีกีตาร์ก็ 2-3 ลาย หรือแบบ เบสคีย์บอร์ด อะไรเงี้ยซึ่งมันเยอะ เยอะมาก โดยปกติ วงระดับนี้นะครับ มันหานักดนตรีสนับสนุนไม่ได้ยาก แค่โทรแก๊กเดียว เฮ้ย หาไอ้คนเล่นแบบนี้ให้กูหน่อย หามือกีตาร์หามือคีย์บอร์ดมันไม่ได้ยากครับ แต่วง Rush ไม่มีอะไรแบบนั้นเลย ขนาดว่า Data ปกติ ยุคเทคโนโลยีสมัย ก็20 ปีที่แล้วนะ สัก2 ทศวรรษที่แล้วโอเคมันเริ่มมีการเล่นการปล่อย Data ไปพร้อมกับการเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ โอเคมันมีตรงจุดนั้นแต่วง Rush เป็นวงที่ เล่นสดด้วยสมาชิก3คน จริงๆ ก็คือ แท้ๆเพียวๆแบบ3ชิ้นจะๆ คือบนเวทีเนี่ยผมจะเล่าบรรยากาศจากการดู DVD นี้ให้ฟังแล้วกันก็คือมันจะเป็น3 station หลักๆก็คือ station ของกลองของคุณลุงนิวเพิร์ธอยู่ตรงกลาง นะครับ ถ้าดูจากจอนะ ดูจาก DVD แล้วมาถึงเราเนี่ยในมุมมองผม ทางด้านเนี้ย จะเป็น station ของคุณลุง Geddylee ซึ่งเป็นมือเบส ฝั่งนี้จะเป็น station ของกีตาร์ ของคุณอเล็กไลซัน คือ3ชิ้นเนี่ยมันเป็น3ชิ้นแบบ จะ แล้วเพลงที่ผมชอบ แล้วรู้สึกว่าผมอยากฟัง Rush เล่นสดมากเลย ชื่อว่าเพลง YYZ นะครับ YYZ เป็นเพลงบรรเลงครับ อยู่ในอัลบั้ม Moving Picture นะครับ Moving Picture อัลบั้มชุดที่ 8 รู้สึกจะเป็นปี 81 นะครับ เพราะว่าช่วงนั้น Rush จะทำอัลบั้มที หน้าปกเป็นอย่างนี้ ปี 81 Moving Picture เพลง YYZ อยู่ในอัลบั้มชุดนี้นะครับ คราวนี้ เพลง YYZ เนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ กีตาร์เบสกลอง มันมีส่วนที่เป็น part synthesizer ครับ ที่ผมดูแล้วผมอึ้ง แล้วก็ชอบมาก ๆ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นเสียงที่แบบ synthesizer ไปด้วย แล้วมีเสียงเบสไปด้วยเนี่ย คนที่จัดการ ไอ้ หน้าที่ตรงนี้ทั้งหมดคือคุณลุง Geddy Lee นะครับ ซึ่งเป็นมือเบสแล้ว ก็เล่น synthesizer part synthesizer ด้วย คำถามคือ อ้าว แล้ว เวลาเล่น synthesizer เบสใครเล่นครับลุง ลุง Geddy Lee ก็เล่นครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า bass pedal เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เลย หน้าตามันจะเหมือน ไอ้เวลา คุณเคยเห็นในพวกออร์แกนโบราณปะ ออร์แกนยามาฮ่าที่สมัยก่อน ขายตัวละ3-4 หมื่น ตอนนี้เหลือ5-6 พันนะครับ มันจะมีเบสเท้าหรือ bass pedal เนี่ย ติดมากับ เครื่องออร์แกนอยู่ นะครับ แล้วมันก็จะเอาเท้ากด กดเหยียบลงไปเงี้ย เป็น pedal เป็นเสียงเบส โอเคแหละ เวลาเราเหยียบ เวลาเราเล่นเบสหรือคนเล่นเบสจะรู้อยู่แล้วว่า ไอ้ส่วนที่มันเป็นสัดส่วนโน้ตที่มันซอยเยอะๆ ซอยยิบอะไรเงี้ย มันเล่นด้วยเท้าอาจจะลำบาก แต่คราวนี้ไอ้ส่วนที่ มันเป็นสัดส่วนโน้ตแบบ eighth note ธรรมดา ดีไปปึ้ง ปึ้ง ปึ้งอะไรเงี้ย มันสามารถพอที่จะเล่นด้วยเท้าแล้วก็มือเนี่ยเล่นในส่วน part ของ synthesizer ไปด้วยได้นะครับ เนี่ย คือจุดที่ผม โหลุง Geddy Lee แม่งสุดยอด และที่สำคัญ วง Rush เนี่ย คนร้องคือลุง Geddy Lee ร้องด้วยนะครับ เล่นเบส เล่นเบสด้วย เล่นเบสด้วย แล้วก็ ร้องเล่น synthesizer ปวดกระบาลชิบหายผมว่านะ คือ ผมก็เล่นเบส เพราะฉะนั้นผมจะรู้ดีว่าการเล่นเบสด้วย เฉพาะเล่นเบสกับร้องนะครับ มันเป็นอะไรที่ ต้องซ้อมเยอะมาก เพราะว่ามันเหมือน เบสมันจะเล่นเป็นสัดส่วนโน้ตบางทีนะครับ แล้วก็การร้องเนี่ยบางทีมันจะ ไปในลักษณะของโน้ตที่มันไม่ได้สัดส่วนเยอะ มันจะเป็นโน้ตแบบ ไม่ได้ถี่ ความถี่ของโน้ตที่เราจะเปล่งเสียงออกไป มันจะ ไม่ได้ถี่เยอะแบบ ที่เราดีด เพราะฉะนั้นมันจะมีการ against กันอยู่หรือมันขัดขัดกันอยู่ นั่นก็คือเป็นเรื่อง ที่ต้อง ใช้ความสามารถทักษะค่อนข้างสูง สำหรับคนเล่นเบสเราร้องด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมจับดูแต่ลุง Geddy Lee ตลอดเลย ก็คือจะเป็นวิธีการดีดแกจะไม่ได้เล่นเบสแบบนี้นะ แกใช้วิธีดีด เหมือนเรามีกีตาร์เงี้ยครับ กีตาร์เงี้ยแล้วแกก็เอานิ้วดีด เหมือนเอานิ้วดีดขึ้นดีดลงเงี้ยเหมือนใช้ pick แต่ว่าเป็นนิ้ว เวลาเล่น เบส ผมก็ดูในเพลง YYZ นี่แหละ ดูแบบหลายรอบมากเพลง YYZ คือชอบจัด ชอบแล้วก็ ที่มาอ่ะเดี๋ยวเล่าที่มาด้วย ที่มาของเพลง YYZ เนี่ยผมไปอ่านเจอในพวก ในอินเทอร์เน็ตต่างๆหรือคอลัมน์ต่างๆมันมาจาก วง Rush เนี่ย ช่วงแรกๆเขาก็จะบินไปทำงานใช่ไหมครับ10 ปีแรกก็บินไปแคนาดาอเมริกาอเมริกาใต้ ก็จะดังอยู่ทวีปอเมริกาเนี่ย ดังมากนะครับ จะบินไปบินกลับ แล้วก็เวลามันกลับ ก็จะกลับมาที่โตรอนโต ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อสนามบินหรือเปล่า แต่โดยปกติสนามบินมันจะมี โค้ดหรือ call sign หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผม เรียกไม่ถูกแต่มันเป็นชื่อย่อเวลาเรา ถ้าเราเคยไปต่างประเทศมันจะมี tag เวลาติดกระเป๋าอะ ถ้าจากสุวรรณภูมิไปเนี่ย tag มันจะติดด้วย BKK ประมาณนี้ ก็คือชื่อย่อของสนามบินสุวรรณภูมิ คราวนี้ YYZ เนี่ย มันเป็นชื่อย่อสนามบินที่ เมืองที่ วง Rush เขาอยู่ นะครับเขาก็จะรู้สึกว่าYYZ มันคือ การได้กลับมาบ้านได้พักผ่อน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นกิมมิคของเพลงนี้ก็คือ คำว่า YYZ นะครับ มันจะเป็น รหัสมอร์สเนี่ยมันจะเป็น เสียงรหัสมอร์สอะ ยังไงวะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มันจะเป็นสั้นสั้นยาวอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นให้ดูนะแต่ดีดให้เป็นจังหวะเฉย ประมาณนี้ คือมันจะเป็นสั้นสั้นยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่รวมแล้วอะ กี่รอบไม่รู้ มันคือคำว่า YYZ ก็คือเอากิมมิคพวก ชื่อเมืองก่อนแล้วก็รหัสมอส การเป็นรหัสมอสแล้วก็มาเล่นรหัสมอสมันจะคล้ายๆกับสัดส่วนของโน้ตที่เราเล่นนะครับ เขาก็จะเอามาเล่นเป็นในสัดส่วนโน้ตแบบคล้ายๆเมื่อกี้นี้ซึ่งผม เล่นให้ดูไม่ได้หรอกเพราะว่าจนปัญญาเพลงนี้นะครับแต่ชอบฟัง มากๆก็คือ แล้วก็กีตาร์เนี่ย part กีตาร์ก็จะเป็นลุงอเล็กไลฟ์สัน ใช้วิธีการเล่นที่ผมว่า ภาษาอังกฤษเขาจะเรียก เขาจะชอบสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกคนที่เล่น สำเนียงประมาณนี้เขาเรียก exotic scale ซึ่งมันเป็นสเกลที่แบบ ออก ไปทางตะวันออกไกล ไกลเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า มันเหมือนฝรั่งเขาไม่ค่อยจะเล่น สเกลลักษณะนี้มันจะเป็นซุ้มเสียงแบบ อาหรับ แต่ถ้าเอาจริงๆมันก็พอจะจำกัดใจความได้ว่าประมาณพวก harmonic minor Phrygian อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะออกแขกๆหน่อยเสียงมันจะออกอาหรับอาหรับ แถวทางอาหรับเอเชียตอนกลางอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็น กลิ่นแบบนั้น อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบ แล้วก็ station ของลุงนิวเพิร์ทเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูชุดกลองกันนะประมาณ เยอะเลยอ่ะคือ บิดาของไม้พอร์ตนอยเลยครับ เป็นค้องโอ้โหเหมือนค้องวงอ่ะ ใหญ่ๆแล้วก็จะมีไอ้ชุดกลองเล็กๆที่ตีส่งแบบแล้วเสียงมันจะแหลมๆอ่ะ แหลมๆแบบไม้พอร์ตนอยเลยไอ้ไม้พอร์ตนอยมันก็ตามลุงนิวเพิร์ทนั่นแหละ แล้วก็จะมี ในส่วนของคือเป็นชุดผสมด้วยชุดใหญ่ของกลองแล้วก็ มันจะมีชุดที่เป็น electronic drum ต่างๆเพื่อให้เสียงแบบฟุ้งฟริ้งต่างๆในอัลบั้ม เนี่ยก็คือ แล้วเพลง YYZ เป็นเพลงบรรเลงใช่ไหม ในคอนเสิร์ตเนี่ย คนในที่ไปดู มันก็ร้องเป็นทำนอง เพลง YYZ ฮัมแบบเป็นเสียงนั้นเลยอ่ะคือแบบ โอ้ใช่มันโคตรเจ๋งอ่ะ แล้วก็มันมีหลายๆเพลงนะผมชอบ ก็อย่าง ชุดนี้ก็จะมี Tom Sawyer ฮะ Tom Sawyer นี่ก็เป็นเพลงเปิดในคอนเสิร์ต YYZ The Tree The Red Barchetta อะไรพวกเนี้ย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งอยากให้ไปดูก็คือ The Spirit of Radio The Spirit of Radio เนี่ยอยู่ในชุดPermanent Wave ก็คือชุดที่ 7 ปี 80 นะครับ ก็ Permanent ไอ Spirit of Radio เนี่ยในชุด Permanent Wave เนี่ยอยากให้ไปฟัง คือ พอฟังปุ๊บคุณจะรู้เลยว่า Dream Theater มันได้จากใครวะ มันได้มาจากวง Rush นี่แหละครับ เพราะฉะนั้น ไมค์พอร์ตนอยจะ ให้ความ เคารพวง Rush สุดๆ แทบจะ Neil Peart นี่แม่งแบบ คือแรงบันดาลใจสำหรับไมค์พอร์ตนอยเลยแหละ นะครับ ส่วน เนี่ยอยากให้หาชุดนี้มาฟัง อาจจะหาซื้อไม่ได้แต่ว่าเข้าใจว่าถ้าคุณไป search ใน YouTube นะแล้วบอกว่า Rush in Rio คุณจะได้ดู น่าจะเป็นช่วงที่วง Rush ยัง หนุ่มกว่าปัจจุบัน แล้วก็ <coughs> ค่อนข้าง แข็งแรงกว่าตอนเนี้ย ยังหนุ่มกว่า อย่างน้อยก็ 20 ปีอะ จะได้เห็นเขาเล่น แบบ จะๆนะครับ ส่วนอัลบั้ม ผมก็หาซื้อได้ไม่เยอะครับ ผมซื้อหลังจากซื้อ DVD แล้วผมก็ไปซื้อ Rush Gold ที่เป็นรวมฮิต อันนี้เป็นสูตร ส่วนตัวเลยก็คือ ถ้าวงไหนเราไม่ได้ตามเขาอยู่แล้ว หรืออัลบั้มเขาเยอะจัดๆอย่างเงี้ยวง Rush เนี่ยมันเป็น10-20 ชุดอะ แล้วไม่ใช่ว่าหาได้ง่าย ๆ นะครับ อัลบั้มวง Rush เนี่ย มันต้องเป็นคนเล่นเพลง progressive จริง ๆ หรือร้านที่ แม่งอินกับ progressive จัดๆ ซึ่งร้านพี่เหน่งอ่ะ อันเนี้ย ต้องยอมเหมือนกันว่าของวง Rush เนี่ย ผมก็เห็นไม่ครบ ทุกชุด อาจจะมีชุดเนี้ย ชุดเนี้ย Moving Picture เนี่ย ได้เห็นบ่อยๆ เพราะว่าชุดเนี้ยดัง มี Tom Sawyer Red Barchetta YYZ Limelight มีแค่7-8เพลงเอง แต่แบบ มันคือ progressive อะ progressive มันคือเน้นไปที่ดนตรีและเนื้อหาที่ ไม่ได้พูดเรื่องรักๆใคร่ๆครับ พูดเรื่อง นิยายวิทยาศาสตร์ โลก การอวกาศอะไรประมาณนี้ ซึ่งคนเขียนเนื้อก็จะเป็นลุงนิวเพิร์ธ ซึ่งแกสนใจในการพวกนิยายวิทยาศาสตร์ ต่างๆ นี่คือ ถ้า แนะนำก็เป็นชุดนะ ถ้าเป็นชุดก็ชุดนี้ Moving Picture หรือ Permanent Wave Permanent Wave เนี่ย เอาจริงๆนะ ผมไปร้านพี่เหน่งก็บ่อย หรือไป หลายๆร้านที่ขายซีดีเนี่ย ผมยังไม่เห็นเลย ก่อนชุดเนี้ย ปี 80 ไอชุดนี้ปี 81 เป็นชุดนี้ชุดที่ 8 Permanent Wave ชุดที่ 7 ที่มี Spirit of Radio ผมก็ตามเห็นปะผมก็ตาม ไม่ได้สุดอ่ะมันก็จะมีพี่ๆที่เขาตามมากกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ไม่ใช่ร้านพี่เหน่งด้วย มันจะมีอยู่ร้านหนึ่ง ที่ฟอร์จูนรู้สึกจะ Hall of Fame มั้งพี่เขาอ่ะ เขาบอกว่าเขาชอบฟัง progressive เขาจะมีเพลงแนว progressive ค่อนข้างเยอะร้านเนี้ยที่พี่เขา บอกเคยคุยกันอะไรเงี้ยเคยซื้อเพราะว่าพี่เขาแต่เดิมอยู่เดอะมอลล์บางกะปิ นานแล้วนะเป็น10 20 ปีแล้วเขาก็ย้ายไปนานแล้วไปอยู่ที่ฟอร์จูนไปเจอพี่เขาที่ฟอร์จูนพี่มาอยู่ที่นี่แหละครับอะไรเงี้ย ก็ จากเดิมเคยอยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์บางกะปิ เมื่อก่อนตอนผมเรียนมหาลัยอะไรเงี้ย จนจบทำงานอะไรเงี้ยก็เจอร้านเขาบ่อย บางทีก็ไปเดินใกล้ๆพี่เขาย้ายไปอย่างร้านเนี้ย ขนาดร้านเนี้ย ผมก็ว่า ขนาดว่าเขาสาย progressive นะพวก วงเอเชียวง Rush วงอย่างพวก Pink Floyd อะไรเงี้ยไอ้ Pink Floyd เนี่ยอาจจะเยอะเพราะ Pink Floyd มันขายไง เพลงมันไม่ได้เน้นไปที่สัดส่วนดนตรีที่มันเยอะอะไรเพราะว่า อย่างวง Rush เนี่ยมันจะโหฝีมือจัดๆเลยอะ คือ Dream Theater ยังไงก็อย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะย่อยง่ายกว่า Dream Theater แต่ในเรื่องของสัดส่วนโน้ตหรือการเล่นกับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรวะ ODD OD OD หรือ OD ก็ไม่รู้นะ Odd Time Meter เล่นกับสัดส่วนของสัดส่วน ในห้องดนตรีอย่างเช่นปกติห้องดนตรีมันจะ4 4ใช่ป่ะ 4/4ถ้าเราเห็นหัวโน้ตอ่ะบางทีมันจะ5/8 7/8 6/8อะไรเงี้ย6/8 7/8หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า4 4 5 8 6 8 7 8ที่เป็นสัดส่วนจังหวะ อันนั้นเป็นเรื่อง ไปศึกษาเอาแล้วกันไปหาอ่านดู ผมก็จำเขามาพูดนะ นับไม่เป็นเหมือนกัน ก็คือ เพราะว่าไอ้ progressive ที่เป็นแนวลักษณะเนี้ย ผมใช้คำว่าโอ้ ฟังอย่างเดียว ไม่เคยแกะเพราะว่า มันหาคนเล่นด้วยยากนะ คือมันต้องเก่งทั้งวงอ่ะ บางทีเพื่อนก็แบบโอ้โหเหี้ยยาก ไม่แกะหรอก มันยากทั้งวงเลยคือมันไม่ใช่ว่ายากเราคนเดียว กลองแม่งก็ต้องเก่งเบสก็ต้องเก่งกีตาร์ก็ต้องเก่ง ร้องก็ต้องเสียงแบบโหดๆหน่อย คือบางทีมันก็ฟังได้แล้วก็แกะเป็นท่อนๆอะไรเงี้ยเอามาเล่นมาฝึกแค่นั้นนะครับ มันหาคนเล่นด้วยยากสำหรับแนว progressive แบบ Dream Theater หรือเอาแค่วง Rush นี่ก็พอคุณเล่นวง Rush ได้แม่งก็ สุดๆละ นะครับสำหรับผม สนใจก็ ลองไปตามหาซีดีเอา บอกตรงว่า ชุด เห็นน้อยอ่ะเห็นน้อยมากเห็นน้อยมากมีไม่เยอะครับ ในบ้านเรานะครับแต่ว่าชุด Moving Picture เนี่ยน่าจะคนรู้จักเยอะเพราะว่าเพลง YYZ นี่แหละ ยุคหลังๆผมก็ไม่ได้ตามแล้วพวก Echo อะไรพวกนั้น Echo นี่ก็ ปลาย90ใช่ไหม โอ้หลายชุด บางทีก็เห็นแต่ปกอ่ะไม่ได้ซื้อกลับมานะครับSnake Arrow มั้งที่ผมซื้อล่าสุดก็นานมากแล้วนะแล้วก็มีชุดหลังจากนั้นอีก แต่ไม่ได้หยิบมานะครับ ก็ปัจจุบันนะวง Rush ไม่ได้รับงานโชว์แล้วนะครับเพราะว่าคุณลุงนิวเพิร์ธเสียไปเมื่อ 2020 ป่ะ2020 เสียไปแล้วก็ สมาชิกที่เหลือคือลุงอเล็กไลซันกับ Geddylee เนี่ยสองท่าน ก็ ไม่ทัวร์ดีกว่ายังไม่ทัวร์นะครับแต่วงไม่ได้แตกนะก็ยังอยู่ แต่ ขอไม่ทัวร์นะถามว่า ถ้าจะทัวร์จริงๆเนี่ย ไม่ยากเลยครับโทรแก๊กเดียว เดี๋ยวไม้พอร์ตนอยมันก็มาตีให้ มันรักลุงอย่าตาย แต่ตอนนี้ไม้พอร์ตนอยมันกลับไปลงกับ Dream Theater แล้วใช่ไหม มันก็ไปโทรหาไม้แมนชินี่ดิ ถ้าจะทัวร์จริงๆเนี่ยสองคนนี้มันตีได้อยู่แล้วคือ แม่งระดับไอ้ไม้แมนชินี่นี่ก็ มือกลองที่มาแทนไม้พอร์ตนอยตอนไม้พอร์ตนอย มันติดๆแล้วมันก็ออกจากวงไปอ่ะ10 กว่าปี ไม้แมนชินี่แม่งก็ตีให้ Dream Theater มา10 กว่าปี แล้วไม้แมนชินี่แม่งเป็นระดับ หัวหน้าภาคอ่ะภาควิชาเครื่องเคาะที่ Berklee School of Music มันไม่ได้ยากเลยถ้า เขาโทรแก๊กเดียวไอ้พวกนี้มันพร้อมที่จะเสิร์ฟอยู่แล้ว เพราะพวก มือกลองระดับนี้ มันโตมากับ ลูกของนิวเพิร์ธอยู่แล้วลูกกลองส่งของนิวเพิร์ธอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้ยากแต่ว่า ทางลุงสองคนนั้นน่ะเขาก็เลือกที่จะ ไม่รับโชว์ละ คืออาจจะด้วยความที่ผมว่านะมันคือ คนที่มันเล่นด้วยกันมาตั้งแต่วัยรุ่นน่ะ10 กว่าเหมือนคุณเล่นดนตรีกับเพื่อน ตั้งแต่อายุ15 16คุณคิดดูนะครับ15 16เล่นมาจนอายุ50จะ60แล้วอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งก็จากไป การจะมีใครสักคนอยู่บนเวทีแล้วก็ โอเคแหละก็อาจจะเล่นในส่วนนั้นได้เป๊ะๆหรือดีกว่าด้วยซ้ำแต่ว่า มันหันหลังกลับไป ในมุมคนเล่นดนตรีเหมือนกันนะผมก็พอจะนึกออกว่า มันหันหลังกลับไปไม่ใช่เพื่อนกู เก่งไหมเก่งนะแต่มัน หันกลับไปมันไม่ใช่เพื่อนกู คืออารมณ์ในการเล่นมันได้ แต่ว่าความรู้สึกในการอยู่ร่วมกันผมว่ามัน ไม่ใช่ว่ะ มันก็จะเป็นอาการ2 ต่อ 1หรือว่า ถ้าเวลาไปทัวร์เพราะวงเล่น3คนจริงนะ มันก็จะเป็นอ่ะคนนี้ก็อยู่กัน2คนไอ้นี่ก็มา กูยังไงอ่ะ แต่เขาเดิมเขาอยู่กัน3คนเป็นเพื่อนกันสนิทกัน นะครับ ก็ ยังไงก็ ใครสนใจก็ลองไปตามดูนะครับ วง Rush โคตรเจ๋ง เป็น3ชิ้นที่แบบ3ชิ้นจริงๆ แท้ๆเลยครับ นะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ